โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกโปรนะครับ โปรตัวนี้ก็ดีนะครับ ก็ดีอยู่ ถือว่าดีอะทุกคนก็ดีแหละ โอเค มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย โปรตัวนี้นะครับก็จะเป็นโปรนะฮะที่ไม่รู้ว่าใครรู้จักช่องนี้หรือเปล่านะฮะ เออเนาะโอเค เดี๋ยวเราก็จะไปนะฮะดูกันเลย นี่นะโปรนะฮะ โอเคเดี๋ยวเข้าไป ส่วนรหัสนะครับผมนะครับ จะบอกนะครับ จะบอกทุกคนเลยนะทุกคนนะพิมพ์ตามผม ให้ทุกคนพิมพ์ตามผมได้เลยนะ รหัสนะนี่ นั่นคือรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านโปรนะ แล้วก็กดเนี่ยกดตรงนี้ กดตรงนี้เลยนะ ยืนยันรหัสผู้สร้าง พอรหัสถูกต้องนะทุกคนนะไปกดติดตามช่องเขาด้วยนะ ไปกดติดตามด้วยนะครับ นี่นะทุกคน นี่นะ ก็แบบธรรมดาเลยนะ นี่นะทุกคนเปิด ผมแนะนำให้ทุกคนเปิดอันนี้นะ ผมแนะนำให้ทุกคนเปิดอันนี้นะ แล้วก็อันนี้นะ แนะนำให้เปิด2อันนี้นะคะพอเปิด2อันนี้เสร็จแล้วนะ แล้วก็ให้ทุกคนนะกดคำว่าเข้าเกมนะ กดคำว่าเข้าเกมไป แล้วก็จะได้นะครับ โอเค โอเค ขอตัวลาผู้ชมไปก่อนครับ บ๊ายบาย